น้ำยากะทิปลาซาบะ ปลาซาบะก็เสร็จแล้วนะคะ พี่แบมทำเองค่ะ ลูกชิ้นพี่แบมก็ทำเองค่ะ เข้มข้นมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ โอ้ ขนมจีนน้ำยาก็เสร็จแล้วค่ะ มามามา มีผักหยังแน่ เบิ่งดู กะหล่ำ ถั่วงอก กะหล่ำม่วง ลูกชิ้นพี่แบมทำเองจ้า มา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 จ้า มาโซ้ยนำกันเนาะ มามาค่ะ สวัสดีจ้า พี่น้องทุกๆ คน เจอกับ Madam Bam นะคะ เปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้ว พี่แบมจะพามากินขนมจีนค่ะ เบิ่งดู ขนมจีนน้ำยากะทิ พี่แบมทำเองค่ะ ลูกชิ้นก็ทำเอง อันนี้ที่ว่าซื้อเขามานะคะ กระดาษใหม่ แคบหมูซื้อมาครึ่งกิโล ครึ่งกิโลนี่ยังไม่ได้ทอดนะคะ มา มา มีผัก ผักก็จะมีนะคะ มาดูรายการเมนูผักของเรา มีถั่วงอก กะหล่ำม่วง ผักชี แล้วก็ถั่ว พี่แบมสิคนได้บ่นี่ ขออนุญาตเอาพริกออกก่อนเด้อจ้า อันนี้ถาด พริกป่นแล้วก็ขนมจีน เผื่อเบิ้ลค่ะ ทำน้ำยาขนมจีนไว้หลายวันแล้ว แต่ยังไม่ได้กินให้ดู ปาด ข่อยสิคนได้บ่ล่ะจ้ะพี่น้องจ้า มามามา ตรุษจีนปีนี้ขอให้ FC ทุกคน เซียนเจียอยู่อี เซียนนี้หัวไส้เด้อจ้าเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยๆ สุขภาพแข็งแรงกันทุกๆ คนนะคะ อุ้ย พี่แบมขออนุญาตนะคะ พี่แบมไปเอาน้ำยามาเพิ่มเนาะ น้ำยามันน้อยจ้า เอาน้ำยามาเพิ่มจ้า บ่ใส่อันนี้ดอกเนาะ น้ำยาพี่แบมเฮ็ดหม้อบักใหญ่ พี่แบมเฮ็ดน้ำยาไว้ ถุงละซ้ำนี่แหละจ้า ถุงไว้กิน น้ำปลา ไม่โชว์ยี่ห้อนะ มาจ้า มา มาโซ้ยกัน โอ้ย แซ่บบ่เนาะนี่เนาะ มันสิคนได้บ่ล่ะจ้า คุณขา ถั่ว ถั่วอยู่ข้างใน ถั่วฝักยาวจ้า ไปซื้อของเขามื้อก่อนนี่ มื้อวันอังคาร มาเสียมา มา โซ้ยพี่แบมเอามือด้วยจ้ะ จ้า ขอใช้มือนะ พรุ่งนี้พี่แบมก็จะไปหาหมอแล้วจ้า หมอว่าสวยเกิน ไปเอาความสวยออก เข้าวังมา บ่มีเวลากิน โชว์ให้พี่ให้น้องเบิ่ง คำใหญ่ๆ คือเก่าจ้ะ น้ำยากะทิ โอ้ย แซ่บ ไปเข้าวังมา เลยกินมีมารยาทน้อยหนึ่งขึ้นมาหน่อย มารยาทก็บ่มีดอกจ้ะ มีแต่ความสวย ความสวยนี่บ่แพ้ไผจ้ะ พริกบ่เผ็ด มาเด้อจ้า จักสิใส่มือ จักสิใส่ซ้อน กินผักบ่ได้ หยุมผักทั่วบ่ได้ ปลาซาบะสดๆ นะจ๊ะ กินน้ำยาขนมจีนแซ่บเด้อจ้ะ แบมขอใส่ซ้อนเด้อ พริกป่นบ่เผ็ด ใส่น้ำยาหมด แซ่บหลายก็เริ่มลืมเอิ้นพี่เอิ้นน้อง ลูกชิ้นเฮ็ดเองจ้ะ พี่แบมสิกินซ้อนละเด้อบัดนี้ มาจ้ะมา กิน จะสิกินเมิดบ่เต จะสิกินเหลือบ่เต หิวจ้ะ หิวมากๆ เลย โอ้ย น้ำยานัวคัก นัวแน่ ข้นคักข้นแน่จ้ะ น้ำยากะทิ สูตรสุรินทร์ ใส่ปลาร้านำ แต่ว่าเอื้อยพี่แบมน่ะ ลาวจะบ่ใส่กะทิ เอ้ย ลาวสิบ่ใส่แบบปลาร้า แต่พี่แบมเนี่ยจะใส่ มันบ่เผ็ดเนาะจ้ะ พริกยังจังบ่เผ็ด รู้ใจมือบ่ได้ กินมือน่ะได้บัดนี้ทั้งกินมือทั้งกินซอส ลูกชิ้น แคบหมู แคบหมูจ้ะแคบหมู ถั่ว ทุกอย่างไปหมด มื้ออื่นผู้ใดได้หยุดนะจ๊ะไปเที่ยวไสกันเนาะ ทำบุญกันบ่จ้ะ บางคนก็ไหว้บรรพบุรุษเนาะ บ้านพี่แบมก็ไหว้แล้วล่ะมื้อวาน เพราะว่ามื้อนี้ไหว้บ่ได้วันพระเขาบ่ให้ไหว้เลยไหว้ มื้อนี้มื้ออื่นขึ้นเฮือนใหม่ อยู่สุรินทร์น่ะจ้ะ เขาบ่ให้ไหว้ เขาบ่ให้ไหว้มื้อเดียวกันกับขึ้นเฮือนใหม่ก็เลยไหว้ก่อน แซ่บมากๆเลยจ้ะ กินพริกทอดไปหลายหน่วยเลยเด้อ บ่เผ็ด แต่กินลูกชิ้นก็อิ่มแล้วเนาะ ลูกชิ้นปลาเฮ็ดเอง ท่านไผเฮ็ดบ่เป็นกับไล่เบิ่งคลิปเก่าๆเด้อจ้ะ พี่แบมลงไว้แล้ว วิธีทำเฮ็ดลูกชิ้นปลา มื้อนี้อากาศก็หนาวเด้ ติดลบ 5 องศาจ้ะ น้ำมันเหลือ มันกินใส่กันเด้อจ้ะ สองจับ พุ่น เพื่อนมันกินได้หลายเด้ งามเด้ แต่กินได้หลาย ทั้งสวยทั้งกินได้เยอะนะคะ แต่ว่าคลิปนี้สิลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อจ้าเด้อ คลิปมันสิยาวเนาะ ขอบคุณพี่ ขอบคุณน้อง ขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกๆคน ที่ติดตามพี่แบมให้กำลังใจกันมาเสมอเนาะ ตรุษจีนปีนี้บ่มีหยังให้ ก็คือสิมอบคำอวยพรให้ทุกๆท่าน ให้มีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง หมดหนี้หมดสินเร็วๆเด้อจ้าเด้อ เฮ็ดหยังหยิบจับหยังก็เป็นเงินเป็นทองเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ